ดวงการเงินโชคลาภและเลขมงคลของชาวราศีพิจิกในเดือนตุลาคมจะเป็นอย่างไร
สวัสดีครับผมเต้พลังใจครับในการดูดวงประจำราศีของคนเกิดราศีพิจิกในเดือนตุลาคมครับเอาละครับเรามาดูดีกว่าว่าการเงินและโชคลาภของราศีพิจิกจะเป็นอย่างไรนะครับเรามาดูที่การเงินดีกว่านะอดีตการเงินเป็นอย่างไรดูสิอดีตการเงินไพ่ขึ้นในเรื่องของการเจอรายจ่ายนะมากหน้าหลายทางเหมือนกันเพราะว่ามันมีเรื่องของการใช้จ่ายด้วยตัวของเรามีการจัดการบริหารบ้างไม่ได้บ้างมันเจอเรื่องรายจ่ายที่มันไม่คาดคิดไม่คาดฝันค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะปัจจุบันล่ะปัจจุบันก็ยังคงเจอปัญหาที่มันยังคงคาราคาซังอยู่ต้องมีการจัดการต้องมีการแก้ไขต้องมีการจัดการปัญหาให้มันเรียบร้อยแล้วก็ให้มันดียิ่งขึ้นด้วยนะก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยไปนะครับอนาคตล่ะอนาคตไพ่ขึ้นในเรื่องของการจัดการปัญหาที่ชัดเจนและดียิ่งขึ้นเริ่มจบแล้วแหละแต่ว่ามันก็อยู่ที่ว่าในปัจจุบันของตัวเราเนี่ยจะจัดการไปแค่ไหนมีการวางแผนอย่างไรและแก้ไขแบบไหนวิธีการอย่างไรได้ด้วยนะเพราะว่ามันจะเจอเรื่องราวที่มันค่อนข้างที่บางทีแบบจัดการไม่ได้บางทีมันเป็นเรื่องที่เหนือความคาดหมายและต้องเจอรายจ่ายหนักๆที่มันต้องผ่านพ้นไปให้ได้นะมันต้องมีการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าค่อนข้างเยอะในเรื่องของการเงินด้วยเช่นกันนะครับดูซิว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมีอะไรที่เราจะต้องเกิดขึ้นอีกไหมต้องจัดการไหม คือไพ่ขึ้นในเรื่องของการจัดการได้ด้วยตัวของเราเองแล้วก็บางอย่างมันมีการรอคอยให้เกิดผลสำเร็จในเรื่องของรายรับของตัวเราด้วยดังนั้นสิ่งที่มันยังคงขัดอยู่คือมันเป็นการรอคอยตัวเงินต่างๆที่เราลงทุนเอาไว้ที่เรา รอเงินส่วนนี้จุดนี้เพื่อจะไปใช้จ่ายเพื่อจะไปใช้หนี้นะมันเป็นการรอคอยทำให้เกิดความขาดดุลในเรื่องของการเงินในห่วงช่วงนี้นะครับดูซิว่าแก้ไขอย่างไรได้บ้างอย่างแรกไพ่ขึ้นในเรื่องของการรอการได้รับและมีการเจรจาให้คนช่วยเหลือตัวเรามีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนในเรื่องของการเงินให้ผ่านพ้นไปให้ได้ดังนั้นแล้วเนี่ยการที่เราได้รับการช่วยเหลือก็ต้องมีในเรื่องของการตกลงมีการพูดคุยมีการเจรจา กับคนที่ช่วยเหลือเราค่อนข้างที่จะต้องใช้วาทศิลป์เยอะนิดหนึ่งนะหรือใช้เสริมสีพึ่งที่จะเสริม วาทศิลป์ของตัวเราอาจจะนิดนึงที่จะทำให้ต้องเสริมการมูนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับอย่างที่2ไปขึ้นในเรื่องของ การเร่งรีบการจัดการปัญหาในเรื่องของการเงินให้มันทันท่วงทีให้มันสำเร็จภายในวัน2วันนะในเรื่องของปัญหาบางอย่างที่มันเกิดขึ้นเราไม่ควรที่จะปล่อยไว้นะเราต้องจัดการให้มันเรียบร้อยแล้วค่อยไปจัดการปัญหาต่างๆที่มันยังคงเกิดขึ้นที่มันยังแก้ไขไม่ได้นะครับอย่างที่3ไปขึ้นในเรื่องของปัญหาบางอย่างมันมีการที่จะต้องรอคอยและให้เกิดความสำเร็จในอนาคตดังนั้นบางสิ่งบางอย่างที่มันยังแก้ไขไม่ได้ก็ไม่เป็นไรไม่ต้องไปคิดมากแต่เรามีการวางแผนมีการวางระเบียบและการรอคอยอย่างใจจดจ่อให้เกิดผลในอนาคตและเราต้องรอบคอบให้มากที่สุดก็จะไม่เกิดปัญหาที่มันเพิ่มพูนนะครับไพ่เตือนอะไรบ้างดูสิไพ่ขึ้นว่าเวลาที่จะเป็นตัวตัดสินว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันคุ้มค่าไหมมันดีไหมแต่ ล้วนแล้วทุกอย่างอย่าไปคิดเยอะคิดมากไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นให้เราสร้างขวัญและพลังใจเอาไว้และเราทำดีที่สุดในปัจจุบันของตัวเราแล้วและทุกอย่างจะค่อยๆคลี่คลายและดียิ่งขึ้นจากการกระทำของตัวเราดังนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของการเงินของชาวราศีพิจิกในห่วงช่วงนี้อยู่ที่ 60% นะมีเรื่องต้องจัดการมีเรื่องต้องแก้ไขหลายทิศหลายทางแต่ก็ จะเอาชนะได้ด้วยพลังจิตพลังใจของตัวเราให้มันผ่านพ้นไปให้ได้นะเป็นพลังใจให้นะครับ เรามาดูกันต่อนะในเรื่องของโชคลาภของชาวราศีพิจิกเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของโชคลาภไปดูซิ เรื่องของโชคลาภไพ่ถามว่ามีไหมมีไพ่ขึ้นมามีเรื่องโชคลาภแต่เรื่องโชคลาภเนี่ยมันมากับพลังงานภายในจิตใจของตัวเราด้วยมันทำให้มันเป็นสิ่งที่มันดึงดูดเรื่องโชคลาภเข้าหาตัวเรานะครับเรื่องโชคลาภเราจะดึงดูดอย่างไรไพ่ขึ้นในเรื่องของ จิตใจเมื่อ มีแรงดึงดูดนะไพ่ขึ้นเป็น ในเรื่องของความสุขที่จะสร้างแรงดึงดูดให้กับเรื่องโชคลาภเหมือนเชื่อมโยงกับเทพเทวาที่ปกปักรักษาให้เราได้มีโชคมีลาภเพิ่มขึ้นเมื่อจิตใจเป็นสุขเมื่อจิตใจมีสิ่งที่ดีมีพลังใจเพิ่มขึ้นนะทำให้เรามีความโชคดีในหลายด้านนะเรื่องการเงินเรื่องการงานเรื่องผู้คนทำให้เรามีความอิ่มเอิบทางจิตใจหน้าตาผ่องใสเพิ่มขึ้นนะมันก็เป็นสิ่งที่ทำให้จิตใจมันเบิกบานนั่นแหละดูซิว่าจะเสริมเรื่องโชคลาภอย่างไรได้บ้าง ไพ่ขึ้นในเรื่องของอย่างแรกเลยนะสิ่งที่เราทำคือไพ่ขึ้นในเรื่องของการไปหาเทพเทวาที่ปกปักรักษาหรือว่าการไหว้พระการสวดมนต์เพื่อเสริมสร้างกำลังภายในของตัวเราให้มีแรงดึงดูดที่ดีนะเริ่มจากตัวเราก่อนเป็นอันดับแรกนะครับอย่างที่2ไพ่ขึ้นในเรื่องของการมองนะบางทีเราปิดกั้นด้วยจิตด้วยใจของตัวเราที่เราไม่เชื่อว่าเรามีโชคและมีลาภในช่วงนี้มันเหมือนเราปิดกั้น ปิดใจตัวเองแต่ก็ไม่ใช่ว่าเราเปิดใจแล้วเราไปเสี่ยงเงินเสียทองในเรื่องของการไป เล่นหวยเล่นในเรื่องของการพนันเวอร์จนเกินไปนะสิ่งเหล่านี้จะมาโดยที่เราไม่รู้ตัวหรือมาในรูปแบบหลากหลายรูปแบบในเรื่องของโชคลาภที่มากับงานโชคลาภที่มากับเงินโชคลาภที่มากับหวยมันมีหลายแบบดังนั้นเนี่ยไม่ว่าจะมาแบบไหนก็เราสร้างแรงดูดเอาไว้ ดีกว่าไม่มีเรื่องโชคลาภเลยนะครับอย่างที่3ไพ่ขึ้นในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เหมือนรอคอยที่จะช่วยเหลือตัวเรามากกว่าแต่ว่าเหมือนการเชื่อมโยงเชื่อมจิตในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมันยังไม่เต็มที่ดังนั้นอยู่ที่กำลังจิตกำลังภายในกำลังพลังใจของตัวเราเนี่ยต้องมีพร้อมเอาไว้ก่อนก็แล้วกันนะครับอนุเชื่อไพ่เตือนอะไรบ้างในเรื่องของโชคลาภนะสิ่งที่เราจะต้องจัดการในไพ่ขึ้นเป็นเทพเทวา ขึ้นเป็นเทพเทวาที่ช่วยเหลือเราแล้วก็อยู่ที่ความคิดของตัวเราอยู่ที่จิตใจของตัวเราด้วยหากจิตใจเราพร้อมและเวลาพร้อมทุกอย่างเหมาะสมเหมาะเจาะทุกที่ทุกการทุกเวลาเรื่องโชคลาภจะมีเข้ามาหาตัวเราดังนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของโชคลาภของชาวราศีพิจิกอยู่ที่ 60% นะเรื่องโชคลาภมันมีเข้ามาเล็กๆน้อยๆอยู่ที่พลังจิตของแต่ละบุคคลอยู่ที่กำลังใจของแต่ละบุคคลยิ้มเข้าไว้สร้างพลังใจภายในให้บังเกิดเรื่องของโชคลาภให้บังเกิดในเรื่องของทรัพย์เรื่องของเงินทองเงินตราในตัวเองนะครับ เลขมงคลเลข lucky number ของชาวราศีพิจิกในเดือนตุลาคมเป็นเลขอะไรปั๊บไพ่ขึ้นเป็นเลข 6 เลข 2 แล้วก็ขึ้นเป็นในเรื่องของเลข 7 นะเลข 6 เลข 2 เลข 7 คือเลข lucky number เลขมงคลของชาวราศีพิจิกในช่วงนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้คุณเต้พลังใจด้วยนะ จะได้มีพลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปของคุณเต้พลังใจ เป็นพลังใจให้ทุกๆคนในทุกๆเดือนขอบคุณครับ